สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกคนทุกคน ญาติสนิทมิตรสหายน้ำนะครับเนาะ วันนี้กับวันที่เช้านะครับผม วันที่เช้าวันที่ยี่สิบเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ พาแฟนเพจแฟนครับ มาเบิ่งงัวอยู่ขอกหัวเฉียวยาวเนาะครับว่าเปิดราคาขายพร้อมนะครับเนาะมันไทยทำให้เบิ่งซื้อเนาะครับเนาะ คุณนะครับ มีงัวแม่ลูก ลูกแม่โคมหนึ่งลูกผูโคมหนึ่งครับ โอ้ นี่นะครับเนาะ แม่ลูกเขาบี้เขาลุ้น เขาลุ้นธรรมชาติเลย หามื่นหานะครับนะแม่ลูกลูกผูพร้อมผสม นะครับ ห้าหมื่นห้าพัน หัวประมาณเลือดสูงหัวมันเลือดร้อยนะครับเนาะแม่นี่ แม่ลูกลูกแม่แม่พร้อมผสม ราคาหาหมื่นหาครับ แจ้งให้เบิ้งลูกเพิ่นครับ แล้วก็มีแม่เล่แม่หนึ่งนะครับเด้อแม่นี่ทับไว้ให้แล้วครับนี่ หนึ่งหมื่นเก้าพันครับนี่ ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน ภาคอีสานบ้านเฮาส่งให้ฟรี เอฟ ซี นครพนมสกลนครเนาะ บึงกาฬโทรมานะครับเด้อ สายเหนือนะครับเนาะหัวเฉยอมีแนะนำอยู่ หนึ่งมาน สองโคมนะครับเนาะหนึ่งมาน หนึ่งมานสองโคม นี่แม่ผมผอมนี่นะครับเด้อ ฝนตกนะครับเนาะช่วงนี้คุณนะครับฝ่ามืดพัวดินอยู่ นี่ครับลูกตัวแม่เขาหลุน ห้าหมื่นห้าพันส่งฟรีทั่วภาคอีสานด้วยกันครับแม่คน สำหรับตัว ผอมๆนี่เนาะครับเนาะราคาถูกๆนะครับนะ ราคาถูกๆนะครับเนาะ สองหมื่นเก้าพันไปถึงสามหมื่นนะครับนะ แม่ลูกลูกแม่ ลูกแรกครับนี่ พ่อแม่แบบนี้นะครับนะ นี่ครับตัวลูกคน แม่ลูกลูกแม่เป็นงัวบดๆเนาะครับเนาะ ขึ้นมาอยากได้ทักมาโทรมานะครับเนาะ ราคาแสนมิตรภาพครับแม่ลูกคมนี่ สองหมื่นเก้าพันส่งฟรีทั่วภาคอีสานคือกันครับนี่ครับตัวแม่พัน สองหมื่นเก้าพัน แล้วก็หมื่นเก้าพัน เล่เล่นะครับเนาะสมไว้พร้อมเนาะครับเนาะ ทับโตครับผม ทับมั่นไว้ครับ แต่ว่าหางมันกินนะครับเนาะหางมัน เกิดอุบัติเหตุตอนขึ้นรถนะครับเนาะ ที่ส่วนมันก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้เพิ่นก็ตอบแทนโดยการที่ว่าเพิ่น ทับมีลูกไว้ให้นะครับเนาะ ในราคาหมื่นเก้าพันถือเป็นถือนะครับเนาะ ถือว่าราคาเขียงอีกเนาะครับเนาะ เขียงบ่ได้ราคานี้พร้อมนะครับเนาะนี่ของฮั้วเฉาเย่านี่ถือก็เขียงครับผม หมื่นเก้าพัน สองหมื่นเก้าพันแม่ลูกลูกแม่ ห้าหมื่นห้าแม่ลูกลูกผู้แม่พ่อผสม นะครับของฮั้วเฉาเย่ามีคือตามนี้นะครับเด้อ คุณมาอยากได้ก็ทักมาโทรมาแม่นี่จำได้บ่ได้เนาะครับเนาะ เป็นงัวโครงการ มาไปทั้งสองคมก็ได้นะครับเด้อ ก็จะได้สาวซ้ำหน่อยกับบ่าวซ้ำหน่อยไปน้ำนะครับเนาะ สองเก้าครับ ห้าห้าเอาบวกเอาด้วยครับเนาะ สองเก้ากับห้าห้ากับบวกเอานะครับเนาะ เมื่ออย่างได้ไปทั้งสาม สี่สามได้สาม ก็ได้นะครับเนาะ ซื้อสองคมก็ได้นะครับเนาะ แม่เล่อีกตัวหนึ่งกับห้า ซื้อหามีสิทธิ์ได้หกนะครับเนาะ อ่ะคลิปนี้จบไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณในไลน์ครับแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน คลิปนี้จบไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ